สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสาระการเมืองจากวลัยลักษณ์วันนี้ จะชวนคิดชวนคุยถึงคำว่าคุณภาพของอำนาจครับ คุณภาพของอำนาจไอ้อำนาจมันมีคุณภาพด้วยเหรอ เราเพียงแต่ยินว่าคุณภาพของรถคุณภาพของเรื่องนั้นเรื่องนี้ที่เป็นกายภาพเป็นฟิสิกส์ นะเป็นวิทยาศาสตร์แต่คุณภาพของอำนาจคืออะไร ผมกำลังชวนคิดชวนคุยครับท่านผู้ชมครับว่าถ้าเราพูดถึงอำนาจเนี่ย มันเป็นเงื่อนไขของสังคม เวลาพูดถึงฟิสิกส์เนี่ยมันจะมีพลังครับเช่น รถ ยางรถนะครับยางรถเราอัดลมเข้าไปเท่านั้น มีพลังเท่านั้นในการรับน้ำหนักเท่านั้นวิ่งได้เท่านั้นนี่พลังมันครับแต่อำนาจหรือ power ในทางสังคมเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ทำให้ คนเนี่ยอยู่รวมกันภายใต้ความสัมพันธ์ทางอำนาจครับส่วนจะเท่าเทียมกันหรือไม่เท่าเทียมกันเนี่ย ผมไม่อธิบายในวันนี้ไม่คุยในวันนี้แต่กำลังคุยว่าอำนาจเนี่ยเป็นนกลไกในการร้อยรัดในการดำรงอยู่ของสังคมชนิดหนึ่งนะครับ อำนาจจึงเป็นนกลไกอันหนึ่งแต่ว่าไอ้อำนาจที่ว่าเนี่ย มันมีคุณภาพแตกต่างกันนะครับ ในสังคมที่ทำให้อำนาจมันร้อยรัดมันมีอำนาจหลายประเภทครับเช่นอำนาจหนึ่งนะครับก็คืออำนาจทางเศรษฐกิจ เห็นไหมในยุคใหม่เนี่ยอำนาจที่มี พลังมากก็คืออำนาจความรู้นี่เป็นประการที่2นะครับ ประการที่2อำนาจอีกอันหนึ่งก็คืออำนาจแบบประเพณี แบบโบราณโบราณ ความเชื่อบรรทัดฐานนี่ก็เป็นอำนาจอันที่3นะครับ อำนาจอีกประการหนึ่งก็คืออำนาจของการบังคับอย่างเช่นการใช้อาวุธการใช้กำลังที่มากกว่าการใช้ปืนไปจี้การใช้สรรพกำลังอาวุธไปทำแสดงอำนาจเห็นไหมครับ หรืออำนาจต่อไปก็คืออำนาจในทางการออกกฎออกระเบียบออกกฎหมายเขียนป้ายบอกว่าตรงนี้ห้ามจอดตรงนี้เป็นอย่างนั้นตรงนี้อย่างนี้ เพราะปฏิบัติการทางอำนาจนี่มันมีอยู่ตลอดเวลาครับ อำนาจตรงไหนล่ะครับที่มันมีพลังมากที่สุด ที่ก่อให้เกิดคุณภาพและนำไปสู่ของการยอมรับ ผมเชื่อครับ ว่าวันนี้ท่านผู้ชมเนี่ย คงไม่ชอบอำนาจบังคับแน่ใครเอาปืนมาจี้ ใครบังคับ อยู่ในสภาวะที่เราอึดอัดมาก ผมคิดว่าเรายอมมันอะ แต่เรายอมไม่นานนี่แสดงว่าอำนาจแบบนี้ไม่มีคุณภาพ อำนาจทางเศรษฐกิจนะครับท่านผู้ชมครับเอาเงินไปซื้อ หรือเอาเงินไปให้อะเราคบกันด้วยเงินอะ และมีประโยชน์แลกเปลี่ยนทำอย่างนั้นแลกเปลี่ยนอย่างนี้แลกเปลี่ยนอย่างนู้นเราคบค้ากันด้วยการแลกเปลี่ยนด้วยผลประโยชน์อำนาจอันที่สองนี้ ผมถามท่านผู้ชมสิครับว่ามันมีพลังไหมล่ะ ยั่งยืนไหมล่ะ คุณภาพของอำนาจคือความยั่งยืนครับเรายังอยู่กันได้อะ อำนาจในทางจารีตประเพณีวัฒนธรรมดั้งเดิมเป็นอำนาจไหมครับ น่าสนใจ คบกันได้ไหม อยู่กันนานไหม อำนาจที่น่าสนใจมากในคุณภาพของอำนาจเนี่ยนะนักคิดนักปฏิบัติการในทาง เศรษฐกิจสังคมคนหนึ่งของสหรัฐอเมริกาชี้ในปัจจุบันนี้บอกว่าคุณภาพของอำนาจ ที่เรียกกันว่าอำนาจความรู้หรืออำนาจเชี่ยวชาญอำนาจของการมีความรู้เนี่ยเป็นอำนาจที่ยั่งยืน ผมไม่เถียงหรอกครับท่านผู้ชมอาจจะแย้งกับผมก็ได้หรือไม่ ก็แล้วแต่นะครับแต่อำนาจทางความรู้สถานการณ์นี้นะครับ วันนี้พศนี้ช่วงนี้ ผมคิดว่าผมคงเห็นคล้อยตามกับนักวิชาการท่านนั้น ที่บอกว่าคุณภาพอำนาจเนี่ยอำนาจทางเศรษฐกิจเขาบอกว่าไม่ยั่งยืนเท่าไหร่ อำนาจทางประเพณีวัฒนธรรมเห็นไหมครับวันนี้ถูกฉีกทิ้งถูกละเลิกถูกสร้างวัฒนธรรมใหม่ขึ้นมาเต็มไปหมดวัฒนธรรมที่บอกว่า ทำอย่างนี้ทำอย่างนี้เพื่อทำอย่างนั้นไม่มีแล้วคนรุ่นใหม่โดยเฉพาะอย่างยิ่ง Generation X กับ Generation Y นะครับสร้างวัฒนธรรมแบบใหม่กันขึ้นมาคนรุ่น Generation Baby Boomer คนรุ่นผมเนี่ยแทบจะรับไม่ค่อยได้กันเยอะแยะเห็นไหม แต่อำนาจของความรู้นี่ครับน่าสนใจมันเป็นอำนาจที่ นำไปสู่การใช้แล้วคนอื่นยอมรับ วันนี้ท่านผู้ชมคงเห็นด้วยนะครับว่าใครมีความรู้ท่านผู้ชมยอมรับ เพราะต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าไอ้อำนาจความรู้ที่เขามีเนี่ยมันเป็นความรู้ที่เป็นยังไงมันเป็นความรู้ที่ก่อให้เกิดประโยชน์ต่อสังคมมนุษย์ไหมมันเป็นความรู้ที่ก่อให้เกิดการดำรงอยู่กันแบบสังคมยืนยาวๆไหมอันนี้เป็นคุณภาพที่ตัวชี้ถึงอำนาจครับผมก็เลยตั้งไว้นะครับว่าตกลงคุณภาพของอำนาจเนี่ย มันมีคุณภาพเนี่ยมันเป็นอำนาจชนิดไหนครับ วันนี้สาระการเมืองตั้งประเด็นตรงนี้ให้ท่านผู้ชมไปคิดต่อครับ